ค่ะแฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ถ้าเห็นนะคะพี่กุ้งมีกระเป๋าอยู่ในมือนะคะ นั่นหมายความว่าวันนี้พี่กุ้งนำกระเป๋ามาอวดอีกแล้วนะคะ ใบนี้นะคะต้องซูมกันอย่างชัดๆนะคะ หนังจระเข้นะคะ ราคาตอนมา1,900,000 บาทนะคะ ปัจจุบันถีบตัวขึ้นไปถึง2 ล้านกว่าแล้วนะคะ พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่าทั้งหมดนี้นะคะมีคุณค่าสำหรับคุณผู้หญิงจริงๆนะคะ ใบนี้นะคะ1,300,000 บาทซูมกันสักนิดนึงนะคะ ซูมเลยค่ะคุณลูก สวยมากมายที่สุดใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ซูมกันนิดค่ะลูกซูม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 นะคะ ซูมกันตรงนี้นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นข้อมือนะคะ นี่ค่ะ อยากอวดนะคะ อยากอวดทีละนิดทีละนิดลูกค่อยๆซูม สวยงามนะคะ อยากอวดมาก อันที่พี่กุ้งใส่อันนี้ก็สวยนะคะลูกนี่ค่ะ เลิศมากจริงๆนะคะ ถ้าใครดูคลิปเมื่อวานก็จะเห็นนะคะว่ามีใบสีดำนะคะที่เป็นเพชรนะคะ คู่กันนะคะ วันนี้พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่าของทุกอย่างนั้นนะคะอยู่ที่ใจคุณนะคะ แล้วก็อยู่ที่เงินด้วยนะคะ ถ้าเกิดเงินถึงก็ซื้อนะคะ อย่าไปสนใจนะคะ ปากชาวบ้านเขาจะพูดจะคิดยังไง มันไม่ได้มีผลกับใจคุณนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ เด่นดังรวยนะคะ ชมอย่างมีความสุขนะคะ